สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาลี่ขนิษฐา ชาแนล นะคะ วันที่เกิดเหตุเลยนะคะ คือวันนั้นน่ะ สาลี่ไปเกี่ยวข้าว
แต่ก็ไปลงเขาลงแขกอะจ้ะนี่ก็ไปเอาแรงเขาไปเอาแรงทั้งพ่อทั้งลูกสาวไปกัน คนนี้ลูกชายแล้วก็คนที่อยู่ก็ลูกชายด้วยไปด้วยกัน
ต่อ
ตอนนี้ พักแขกตอนบ่ายตอนเย็นน่ะใกล้จะจบใกล้จะเลิกแล้วเขาก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงสุราเหล้าขาวอะว่างั้นเถอะ
อ่าเหล้าขาว
เขาก็แจกผ่านไปผ่านมาผ่านเลยไปเลยมานี่สาลี่ก็ นึกยังไงไม่รู้เอ๊ะเขาเลยไปก็ไม่เห็นเขาไม่เห็นมาแจกกูมั่งวะห้าโมงเย็นนะนะเลิกตอนนี้ก็กลับบ้านกลับบ้านลูกสาวก็เอาจักรยานมา คนละคัน พ่อก็อยู่ดู อยู่ข้างดูมวยแล้วไม่มาก็ลูกอะ แม่เขาก็ถามลูกสาวพ่อไม่ยังไม่กลับเล่า แล้วเขาก็บอกพ่อดูมวยบ้านแม่แก่แล้วมั้งว่านะ ตอนนี้ก็แวะดูมวยจริงๆอ่ะ
ขัดตมาดสองชั้นว่าเป็นไรเลยสาว ไม่เป็นอะไรลักหนูมาเนี่ยหนูก็ขี่มามั่งเหาะมามั่งจักรยานเนี่ยว่างั้นขี่มาเหาะมาเอ๊ะมันเป็นไรแปลกใจแม่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะ โอ้อีสาวบนอะไรไว้มั้งเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย บนหนูบนบนว่าให้ได้ เงินสี่สิบบาทให้ได้ไอ้ไอ้ท้องด็อกด็อกเขาเรียกด็อกกันนะต้มหัว ได้แต่ตังหูเงินไม่ได้หรืออะไรไม่รู้เขาก็เลยไม่แก้ก็ไม่แก้ทั้งหมดแล้วเขาก็ไม่บอกใครแก้หลวงพ่อเคลือบอะจ้ะ คนนี้ก็หลวงพ่อเคลือบเขาก็แฝงร่างแล้ว แฝงร่างนั่งหน้านั่งหน้าตาเขียวเลยค่ะตะหมาด คนนี้บอกว่าปวดหัว
ไอ้สาวเป็นอะไร
บอกอีสาเป็นไรปวดหัว นี่ไอพี่ชายบอกว่าแม่อีสาลี่มันปวดไม่ปวดไม่เปิดลักประเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หายปวดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไปด้วยกันมาแหละเกี่ยวข้าวด้วยกันมาแหละมาว่าน้องนี่ด่าไอ้สาวเขาก็ชี้เลยมึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงมาว่ากูมึงเป็นใครตาเขียวปัด
มันไม่ได้เป็นไรหรอก แกล้ง
<laughs> ไอ้นี่ชายก็กลัว
กลัวโดดบ้านหลังบ้านเลย
กลัวเลยนะไอ้หนูไอ้หนูก็ต่อยไปตามพ่อมึงมา
กด
ตามพ่อมาไม่ไหวเลยอีสาวเนี่ยหลวงพ่อเคลือบเข้าเนี่ยมาไม่ไหวเลยพ่อมาไม่ไหวนี่เลยก็มาพ่อมาพ่อก็ค้ำอีกค้ำเหล้าขวดไก่ตัวอะไรก็ไม่รู้
ค้ำคือบนต่ออ่าบนต่อ
อ่าบนต่อบนต่อถ้ากระเดี่ยวก็เบาเบาก็แม่ก็บอกว่า อ่าอ้าวหลวงพ่อเคลือบไปซะแล้ว ยังไม่ได้ขอหวยเลยว่างั้นไม่ได้ขอหวยเลย
เอาเบาไปก่อน
คนนี้ก็พอเบาแล้วก็ ก็เวลากลางค่ำเย็นนอนกัน นอนก็บอกนอนเนี่ยรูปตัวนอนเลยลูกนอนก็แม่กับพ่อเนี่ยนะนอนเลยลูกคนนี้ก็กลางคืนแม่นอนไปนอนไปแล้วก็มันคล้ายๆว่าเหมือนว่ามีอะไรมาโดนใจเนี่ยให้ให้ให้สะดุ้งอะ
อืม
ว่าหลวงพ่อเคลือบแบบมานั่งอยู่ที่ข้างมุ้งดำ
สะดุ้งตื่น ขุนปูนปั้นดำ
แม่ก็วุ้ยเลยเฮ้ยอะไรวะนี่พ่อก็บอกว่าอ่ะ แม่งเป็นไรสาว ไม่รู้อ่ะหลวงพ่อเคลือบมานั่งอยู่เนี่ยหลวงพ่อเคลือบมานั่งข้างมุ้ง อันนี้เข้าอีสาวเลยเฮือกเฮือกเฮือกเข้าบอกว่าอ้าวศิษย์ขอหวยไม่ใช่เหรอบอกไม่หลวงพ่อฉันพูดเล่นอย่ามาพูดเล่นเลยว่าหลวงพ่อว่ามันขอขอจริงๆนะศิษย์ขอจริงๆเนี่ยก็แม่ก็ขอจริงๆนะแม่ชอบเล่นหวยอะเนาะหลวงพ่อเขาศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่า
ของหาย
ตัวอ่ะของหายบนอะไรก็ช่างเถอะได้คืนแม่ได้คืนทุกอย่างนะก็นับถือเขามากรักเขามากหลวงพ่อเคลือบก็เลยมาเข้าลูกอย่างเงี้ยก็เลยก็บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อจะมาเอาหลานไปร่างทรงไม่ได้นะเพราะว่าฉันมีลูกคนเดียวฉันจะต้องอาศัยลูกอย่าเพิ่งมาเข้ามาอย่าเพิ่งนั่นไปเฮ้อไปอยู่วัดเธออะไรก็บอกเขาเนาะว่าเขาจะไปหลายวัน
ไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าทางบ้านเรา
เชื่อจ้ะเชื่อ
เชื่อถือเชื่อถือมากๆนะคะที่ว่าหลวงพ่อเคลือบเข้าสาลี่สาลี่เป็นบ้าหรือเปล่าสาลี่เป็นทรงหรือเปล่าไม่ได้เป็นทรงเนาะ
ไม่เป็นอ่ะเขาขอแล้วเขาขอเข้า
เขามาขอ ขอเข้าให้เป็นคนทรงให้ช่วยคนแต่ว่าแม่แม่บอกโอ้อย่าเลยฉันมีลูกสาวคนเดียวเนาะแล้ววันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะให้กับท่านผู้ชมนะคะตั้งแต่สาลี่เข้าไปเป็นนักร้องตั้งแต่อายุสิบหก
อ่าจ้ะ
แล้วก็ไม่เคยได้ยินพ่อร้องเพลงอีกเลยวันนี้ ฤกษ์งามยามดีมากนะคะพ่อจะร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วยจ้า อ่ะเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้กับพ่อนะ
เอาเดี๋ยวลองเพลงของเก่าๆอ่ะของไพวันลูกเพชร
ถือไว้ให้อ่าได้เราถือไว้ให้ก็ได้
พี่คือไพรวัน น้องจ๋าจำเสียงได้ไหม ถึงพี่จะอยู่แสนไกล แต่ใจพี่อยู่ใกล้เธอ ฟังเพลงพี่หน่อย อย่าพึ่งเงาหงอยละเมออย่าให้พี่ต้องลองเก้อ เพ้อกายอยู่เพียงลำพัง พี่ครวญเพลงมา น้องจ๋าน้องคงไม่รู้ฝากสายลมมาสู่หู โฉมตรูได้ยินหรือยัง ถึงเพลงจะเก่า เจ้าอย่าฝืนใจฟัง อย่าให้พี่ต้องเพ้อครั่งเพราะเจ้าไม่ตั้งใจฟังเสียงพี่ พี่อยู่เมืองหลวง ใจพี่ห่วงสะท้อน ยังรักผักบุ้งบ้านดอนมิกรายไถ่ถอนนาลี พี่ยังรักเจ้า เหมือนดาวรักรัด เหมือนฟ้ารักรัดชะนีเหมือนดังวลีรักฝั่งเรื่อยไป จบเพลงกันที พรุ่งนี้ค่อยฟังใหม่นะ ขอลาน้องก่อนนะจ๊ะ ประทูยอดแห่งดวงใจ อย่าลืมเสียเรา เจ้าของเสียงนี้คือใคร หวังว่าคุณคงจำได้มิใช่อื่นไกล คือเสียงสวัสดิ์ โอ้ไม่ไหวเสียงหมดเสียงแห้งแต่แล้ว
เอขอบพระคุณค่ะรางวัลค่ะ
หลอดเสียงไม่ค่อยจะดีนะ ขออภัยด้วย
รางวัลค่ะรางวัลนะคะ
ขออภัยด้วยนะที่เสียงมันแหบมันแห้ง
โอ้โห สุดจะโชคดีมากๆนะคะ
โอ้โหนานแล้วอ่ะ
ค่ะยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กดติดตาม
กด ติดตามทุกอย่างกด subscribe
อ่าทุกอย่าง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ